คือออนไลน์ผมไม่ชอบเดินทาง
สวัสดีค่ะ In on at TV กับปริยพรทรัพย์แสนยากรค่ะ
อย่างที่บอกรถเข็น
วันนี้จะพามาดูผลงานการพัฒนาเทคโนโลยี โดยผลงานเหล่านี้เป็นผลงานที่เข้าร่วมโครงการ Young Technopreneur หรือเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยีค่ะ บริษัทสามารถร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อเปิดให้คนรุ่นใหม่แสดงความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยี ควบคู่กับการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจค่ะ เพื่อต่อยอดในเชิงพาณิชย์ เช่น อบรมการเขียนแผนธุรกิจ เทคนิคการนำเสนอผลงาน การเจรจาต่อรอง เพิ่มความพร้อมในการลงสนามแข่งขันด้านธุรกิจค่ะ ซึ่งหนึ่งในกิจกรรมที่จัดขึ้นคือเถ้าแก่น้อยพบนักลงทุน เพื่อให้เกิดการพบปะกันระหว่างนักลงทุนและทีมเจ้าของผลงาน โดยจะมี 10 ทีมได้คัดเลือกให้นำเสนอผลงานต่อนักลงทุนค่ะ
เถ้าแก่น้อยพบ นักลงทุนนะซึ่งเราก็มีกรรมการที่เป็นทั้งนักลงทุนทั้งบริษัท แล้วก็เป็นหน่วยงานมาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเป็นวันนี้เราไม่ได้มาเพื่อจะขอตังค์นักลงทุนแต่เป็นเพื่อที่ให้นักลงทุนฟังว่าเล่าให้ฟังว่าเราทำเนี่ยนักลงทุนบอกว่าถ้าเป็นทำอย่างนี้เพิ่มเติมเนี่ยเราสนใจจะซื้อลงทุนด้วย หรือว่าองค์กรบอกว่า จากมุมมองเขาแล้วเนี่ยตลาดอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องปรับเปลี่ยนด้านนี้หน่อยนึงมันก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องการเป็นเหมือนกับเป็น feedback เป็น advice จากผู้ที่ มีความสำคัญในอุตสาหกรรม
โดยตัวอย่างผลงานที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนมากที่สุดคือผลงานของน้องๆทีมเบียโนวาที่พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการจัดการพลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยการคิดค้นวัสดุทดแทนไม้คุณภาพสูงจากกากเบียร์ค่ะ ด้วยแนวคิดนำวัตถุดิบราคาถูกมาเข้ากระบวนการผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่า และได้วัสดุทดแทนไม้ที่มีราคาถูกกว่าไม้แท้ นอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสกัดจากเซรั่มยางพาราระบบบริหารจัดการงานซ่อมแซมที่อยู่อาศัยแบบครบวงจร บริการจองที่จอดรถ เทคโนโลยีสร้างบัญชีเงินฝากระหว่างนักเรียนกับโรงเรียนด้วยลายนิ้วมือ ซึ่งบางผลงานก็ได้ดำเนินงานจริงๆแล้วค่ะ เทคโนโลยีมีพร้อมให้พัฒนา แต่ก็ต้องมีการวางแผนธุรกิจที่ดี เพื่อให้ประสบความสำเร็จค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ